โอเคผมขอกล่าวกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม ปอน X Cool นะครับผมวันนี้กับเกม Among Us นะครับผมเป็นเกมที่ยอดฮิตเหลือเกินในตอนนี้นะก็ พี่ก็จะมาเล่นหน่อยละกัน เห็นเขาเล่นกันเยอะใช่ไหมล่ะ กลับมาเล่นเอเชียเหมือนเดิม <laughs> รู้สึกว่าคนเอเชียนี้กดไหวนั่นไงกดเลย ลุ้นจริงเลยว่าใครได้เป็นนะครับผม ว้าวชู เงียบไว้ โอ้กูไม่ได้เป็นโอ้โห อะไรครับนี่ โอเค เราจะไปกันเลยนะครับผมตอนนี้ โอเค ทำทัชกันนะครับผมทัชผมก็ เอ้าสีชมพูอ้าวอยู่ด้านล่าง ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น สีน้ำตาลอยู่ได้ทำไมเนี่ยอย่าใกล้กูอย่ามาใกล้กูพวกมึงอันตรายทั้งนั้นเลยสัส ทัชเราอยู่ไหนวะทัชอยู่บน เฮ้ย ไม่ใช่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  ทัชโถ ระแวงทำไม เรามีทัชอยู่ห้อง วงหน้าวงจรนะ เอ้ยสีเงินสีเหลืองเลย โอเคเราหวังว่าเราจะไม่ตายเอ้า ตกใจหมดเลยเฮีย <laughs> โอ้ เฮียโคตรโหดสัตว์อะ
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
หายไป3อะ
Okay.
โอ้โห ดูดิเขาพิมพ์ว่าไงกันบ้างวะ where yellow ทำไม yellow เป็นอะ yellow yellow <laughs> โอ้ yellow โอ้ yellow เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราไม่พิมพ์ดีกว่าเพราะว่าดำน่าจะเป็นหรือเปล่า แต่ดำดูกล้องวงจรนะดำไม่น่าเป็นโลแล้วกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรามีดำใช่ไหมเห็นดำออกจากกล้องวงจรมา yes yellow yes <laughs> ให้กูตกภาษาอังกฤษมาเล่นไอ้เหี้ยภาษาอังกฤษนี่เกรด4ผมบอกเลย4นับบนลงล่างนะ <laughs> มีการโหวตเกิดขึ้นอ่ะเชื่อดำว่ะแต่ไม่ใช่ดำเป็นนะแต่ดำไม่น่าฆ่าหรอกเพราะว่าดำอยู่ในห้องใช่ไหมเรา มันจะมาฆ่าได้ไง นินจาเปล่าวาบ โอเคตอนนี้ yellow ไม่ได้ออกนะครับผมคนกด skip ด้วยนะ ถ้า yellow เป็นจริงๆมันน่าจะเล็งกูละ
No.
<laughs> น่าจะเล็งผมแล้วแหละตอนนี้
Run.
ใช่แล้ว ไป ทำทัสโอ้แล้วแม่งทัสอย่างเยอะใครตั้งแมป โอ้โห เอา yellow ออก <laughs> yellow เป็นโอ้โหรับไม่ได้ yellow ออกถ้า yellow เป็นจริงๆมันน่าจะเล็งกูละ <laughs> โอเคผ่านไปหนึ่งห้อง ต่อโอเคเอาสีชมพูมา ฮัลโหลอะไรเนี่ยกดสตาร์ทแล้วเนี่ย โอเคเริ่มเกมแล้วนะครับ ชูเงียบๆเอาไว้กูไม่ได้เป็น กูว่าแล้วกูไม่ได้เป็นไอ้เหี้ย ชาติไหนกูไม่เคยเป็นกับเขาบ้างเลย เหี้ยแมปสว่างว่ะเอาเรื่อง แต่เพิ่งสังเกตเมื่อกี้แมปเมื่อกี้มืดมาก แทบมองไม่เห็นกันเลยถ้ามาอยู่ใกล้กันแล้วไอ้น้ำตาลมันอยู่ใกล้เราไหม พัดตัวเองก็มีตั้งเยอะตั้งแยะเอาใครออกเกมอ่ะ เขียวเขียว ไอ้เหี้ยเขียว เขียวมันเป็นปะเนี่ย อันนี้ไม่ได้น่าจะไม่ได้เป็นวะนะไม่น่าจะทำทัสจริงๆอ่ะนะ มั้งนะไอ้เขียว เขียวเข้มเข้ามาทำไม ฮัลโหลเอ้ย ไอ้นั่นน่าจะไม่ได้เป็นว่ะ น่าจะดาวน์โหลดสีม่วงเข้ามาทำไม
Eventually.
หาคอกูนี่ อย่า นะพวกสวย สวยสวยสวย ไม่ได้เป็นใช่ไหม อย่างรวดเร็วครับอย่างเร็วโอ้ทัดกู โอ้โห ออกทำไมนี่แม่งสับสนเลย เฮ้ยห้องนี้อันตรายต้องรีบอัพโหลดตอนมีเพื่อนอยู่ อะไรทำได้ทำก่อนตอนนี้เพราะว่า ถ้าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็จบ คือกูตาย เอาง่ายๆเอาน้ำมัน กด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 จำเข้าไปเนี่ยสวย เต็มแล้ว โหห้องนี้ผมโคตรเกลียดเลยครับมันคือห้องแบบ ห้องแห่งความตายห้องมรณะไอ้เหี้ยอ้าว
No.
นั่นไงมรณะมาเยือนกูละไอ้เหี้ย มรณะมาเยือนกูละไอ้เหี้ย โอ้โห พวกมึงแต่ละคนนี่นะไอ้เหี้ย เหี้ยดำดำดำมึงดูอะไร ดูอะไรกัน ที่ผมเริ่มสงสัยซอมบี้เขียวนี่แหละ มันเป็นหรือเปล่าวะ เมื่อกี้มันเข้ามาด้วยทำไม น้ำตาลเฝ้าด้วยดี ดำไปแล้วน้ำตาลไปแล้ว เป๊ะ นี่ หวังว่านายจะไม่เป็นนะเจ้าเขียว เฮ้ยม่วง <laughs> เอาขาวตายครับท่านผู้ชม เอาขาวกับน้ำเงินตายอะไรวะเขาบอกว่าน้ำตาลนะผม น้ำตาลเมื่อกี้อยู่กับผมอ๋อไม่ได้ฆ่าผมนะ ดำเป็นเปล่า ผมไม่รู้นะไม่รู้กดสคริปต์ก่อนแล้วกัน อ๋อ แต่ก็ไม่โดนโหวตอยู่ดีแหละ เอาโดนโหวตได้ไง เอาน้ำตาลเป็นไอ้เหี้ย จะเป็นไอ้ส้มแล้วเนาะ จะเป็นนักสืบคนนั้นนะ เอา เริ่มมันไม่บอกโอ้โห ทรงผมเหี้ยไม่รู้เนี่ยโอ้โหรังนกบนหัวไม่ได้เป็นด้วยประเด็น ไอ้ห้องนี้เดินไวห้องนี้เดินไวกูว่าต้องตายไวแน่นอน ฉันเห็นนายแล้วนะเจ้าสีเหลือง นายทำทัชจริงหรือเปล่านะไอ้เหี้ยใครทักกูมา <laughs> โอเค โอเคโอเค ต้องไปอันนี้คือภารกิจที่แบบ ยากนะ ดาวน์โหลดกับอัปโหลดนะไอ้เหี้ย ฉันว่านายกับเรามีปัญหากันนะแล้วกูต้องไปทำอะไรที่ โอ้โหกูต้องไปรูดบัตรกับมันไอ้เหี้ย ผมจะโชว์ skill รูดบัตรของผมนะครั้งเดียวผ่าน นี่บอกแล้ว pro player บอกเลย อิเล็กทรอนิกส์ ต่อสายโง่ๆห้องนี้ไม่มีเอ้ย สีชมพูนะอย่าฆ่าเรานะ เรารู้ในทำทัช อยู่ห้องควบคุมซะด้วย อ๋อต่อสาย นี่ สีเหลืองดูกล้องนะครับตอนนี้ ไหนดูด้วยคนดิ สีเหลืองอันนี้ไปดูดิ ไม่เห็นใครนะ สีดำสีแดงเอ้ยสีดำสีแดงเข้าห้องแอดมิน ถ้าสีดำตายนี้ ก็รู้เลย น่าไม่ใช่ใครวะโอ้ ที่ไหนเว้ย กูไม่รู้อะไรอยู่ที่ไหน IDK คืออะไรอ่ะ มันคือศัพท์ของเกมนี้กูไม่รู้อ่ะ โอ้แล้วดูคนตั้งเวลาโหวตโคตรน้อยเลย กดสคริปต์ไปแล้วกันไม่รู้หาเหวอะไรเลย แต่ที่สงสัยมากที่สุดนะคือสีขาวเว้ยไม่ค่อยได้เห็นหน้าเอ้า ทำไมเป็นสีดำหมดอ่ะ อ๋อเขาบอกสีม่วง อ๋อสีม่วงเป็น โอเคผมก็ถ้าชอบก็ยืมอย่ายืมอันนี้อีกแล้วคอนเซปต์ของการจบคลิปกูตลอดเลยถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผมก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะเป็นกำลังใจให้ผมในการเล่นเกมครั้งต่อไปนะครับก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับไปละบาย